ทุกอย่างดูน่ากินมาก ยกเว้นสิ่งหนึ่งที่อยากกินมันดีกว่า คุณเห็นมันไหม นี่ไง ตุ๊กตาสัตว์ นี่ไม่ใช่อาหารกลางวันที่ดีต่อสุขภาพเลย ช่างเป็นกลุ่มแมวที่น่ารักอะไรเช่นนี้ คุณเห็นกระต่ายที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพวกมันได้ไหม อยู่นี่ไง มันซ่อนตัวอยู่หลังแมวตัวนี้ หนูน้อยหมวกแดงมีภารกิจสำคัญ เธอจะทำมันไม่เสร็จจนกว่าคุณจะหาความแตกต่าง 5 อย่างระหว่าง2ภาพนี้เจอ คุณหาพวกมันเจอไหม ยอดเยี่ยม ภาพนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่คุณสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหม หน้าของผู้ชายไงล่ะ อย่างที่บอกมันแปลกๆเนอะ ดูเหมือนจะเป็นพยากรณ์อากาศที่ค่อนข้างคงที่นะ แต่มันมีวันเดียวเท่านั้นที่โดดเด่นออกมา หน้าที่ของคุณคือหาให้เจอ มีอยู่วันหนึ่งที่อากาศสดใสไม่มีเมฆเลย นี่เป็นปริศนาเอโมจิสุดคลาสสิก มีหนึ่งในอิโมจิที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา หวังว่าคุณจะหาเจอนะ นี่คือแบบทดสอบชีววิทยาง่ายๆ สัตว์ชนิดใดทิ้งรอยเท้านี้ไว้ คำตอบอยู่ที่ไหนสักแห่งในภาพนี้ หมีที่อยู่ตรงนั้นไง ดูเหมือนว่าโต๊ะนี้ต้องถูกจัดใหม่แล้วล่ะ ขณะที่คุณกำลังทำมัน ให้หาความแตกต่าง4อย่างระหว่าง2รูปนี้ ทำได้ดี ปลาตัวนี้ต้องอร่อยแน่ๆ แต่มันดูเหมือนอย่างอื่นสำหรับคุณหรือเปล่าใช่แล้ว มันยังเป็นใบหน้าของผู้หญิงด้วย ห้ามเรียกเธอว่าหน้าปลานะ <laughs> ในขณะที่คุณกำลังต่อสู้กับความอยากที่จะพาลูกสุนัขเหล่านี้กลับบ้านไปไหน ลองดูซิว่าคุณพบความแตกต่าง10อย่างระหว่าง2ภาพนี้ไหม หวังว่าคุณจะหาเจอทั้งหมดนะ คุณเห็นสิ่งมีชีวิตกี่ชนิดในภาพนี้ มันมีอยู่3อย่างด้วยกัน เสือดำ นก และผู้หญิง ต้นไม้นี้ต้องฉลาดมากแน่ๆ มันมีตั้ง10หัวแน่ คุณเห็นมันทั้งหมดไหม อยู่นั่นไงล่ะ ไม่คาดคิดว่าจะมีม้าอยู่ในละแวกนี้ด้วย คุณเห็นมันไหม ม้าอยู่นี่ไง ระดับ1ผ่านไปแล้ว มาลองอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้กัน หากคุณตอบปริศนาเหล่านี้ได้ เอาไปเลย ข้อละ3คะแนน นั่นมันโคอาล่าผู้หิวโหยนี่ คุณมีเวลา7วินาทีในการหาความแตกต่าง10อย่างระหว่าง2ภาพนี้ ก้อนน้ำแข็ง ถั่ว เบอร์รี่ กระดูก ขนมปัง เลี้ยงฉลองอะไรกันเนี่ย ชิ้นส่วนทั้งหมดนี้เข้ากันได้อย่างลงตัว ยกเว้นชิ้นเดียว คุณหาเจอไหม ใช่แล้ว ชิ้นนี้ไม่เข้ากันเลย หมีขั้วโลกตัวนี้หลงทางอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์แห่งฤดูหนาวนี้ ไหนดูซิคุณจะช่วยมันได้ไหม สงสัยจังว่ามันไปอยู่บนนั้นได้ยังไง คุณชอบดอกไม้สีขาวไหม ถ้าไม่ คุณอาจจะเห็นอย่างอื่นแทนนะ ผู้หญิงไงล่ะ ภูเขากำลังเรียกร้องหาและคุณต้องไป ลองหาสัตว์และนก6ตัวดูซิคุณมองเห็นพวกมันทั้งหมดไหม คุณนี่เป็นเจ้าป่าจริงๆนะเนี่ย ลิงพวกนี้ปิดหูกันหมดเลย แต่มีแค่1ตัวเท่านั้นที่ปิดปาก หามันให้เจอใน7วินาทีสิยอดเยี่ยม
คุณหาหุ่นตัวที่ไม่เข้าพวกเจอหรือเปล่า?
นี่ไง ตาของเธอดูแตกต่างออกไปนะ
ข้อ 1 แมวตัวไหนที่แตกต่างจากตัวอื่น ใช่แล้วตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นมันดูแปลกๆเหมือนกับโกรธอยู่จริงๆ ข้อ 2 คุณสามารถหา C ท่ามกลางบรรดา O ได้ไหม อยู่นี่ไงแอบอยู่ด้านล่างของภาพไงข้อ 3 มีลิงตัวหนึ่งแตกต่างออกไปตัวไหนล่ะ ลิงที่ปิดหูตัวเองอยู่ไง ข้อ 4 มีบางอย่างผิดปกติในภาพนี้มันคืออะไรล่ะ เงาของผู้หญิงผิดปกติไป ข้อ 5 แล้วภาพนี้มีอะไรผิดปกติ ถนนดูเหมือนเป็นตอนกลางคืนแต่ท้องฟ้าสดใสเหมือนตอนกลางวัน ข้อ 6 แล้วโดมิโนพวกนี้ล่ะคุณว่ามันดูโอเคหรอ โดมิโนจะมีจุดสูงสุด 6 จุดในแต่ละหน้า ข้อ 7 มีบางอย่างแปลกๆในภาพนี้คุณหามันเจอหรือไม่ รถสีชมพูทางซ้ายมีพวงมาลัยอยู่ทางขวาและไม่มีคนขับมัน ข้อ 8 หน้าไหนแปลกไป ใช่แล้วแมวตัวนี้ดูเศร้ากว่าตัวอื่นๆมากเลย ข้อ 9 คุณสังเกตเห็นอะไรแปลกๆในนี้หรือไม่ เฮ้ยระวังหน่อยคุณกำลังใส่ผ้าสกปรกในเครื่องล้างจาน ข้อ 10 ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในภาพนี้แต่มันคืออะไรล่ะ ใครปล่อยสุนัขเข้ามา <coughs> พนันได้เลยว่าสุนัขไม่ควรอยู่ที่นั่น ข้อ 11 หน้าไหนที่แปลกไปในภาพนี้ มีม้าซ่อนอยู่ท่ามกลางเหล่าวัว ข้อ 12 คุณหาอะไรแปลกๆในภาพนี้เจอหรือไม่ นั่นมันโจรสลัดหรอ บนเครื่องบินเนี่ยนะ ข้อ 13 มีบางอย่างผิดปกติในภาพนี้ มันคืออะไรล่ะ ท่อไอเสียไม่ควรอยู่ด้านหน้าของรถนะ ข้อ 14 คุณหาสิ่งที่ไม่ปกติในภาพนี้เจอหรือเปล่าล่ะ ข้างนอกเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ข้อ 15 มะเขือเทศลูกไหนแตกต่างไปจากพวก อยู่นี่ไง ข้อ 16 ภาพนี้ดูปกติดีนะ กระทั่งคุณลองมองมันใกล้ๆแมวตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรเนี่ย ทำไมมันมีสองหาง ระดับ 2 ต้องคิดหน่อยนะ ข้อ 17 มีสิ่งหนึ่งไม่ปกติในภาพนี้ มันคืออะไร นาฬิกาบนผนังแปลกมากๆเลย ข้อ 18 หัวใจยิ้มดวงไหนแปลกไป ดวงนี้ดูแฮปปี้กว่าดวงที่เหลือนะ ข้อ 19 แล้วรูปภาพนี้ล่ะ คุณรู้ไหมมีอะไรไม่ชอบมาพากล มีดวงจันทร์2ดวงอยู่บนฟ้า บางทีนี่อาจจะไม่ใช่โลกนะ ข้อ 20 มีอะโวคาโดชิ้นหนึ่งที่แตกต่างไปจากพวก มันคือชิ้นไหน อยู่นี่ไงเจ้าอะโวคาโดน่ารัก ข้อ 21 แน่นอนว่าภาพนี้ดูปกติดีใช่ไหม ไม่ดูปฏิทินที่แขวนบนผนังสิ ข้อ 22 คุณเห็นหมูที่แปลกๆหรือเปล่า มันคือตัวที่อยู่ตรงกลาง ดูมันเหมือนจะไม่มีหางนะ ข้อ 23 คุณหาสิ่งผิดปกติในภาพนี้ได้เร็วแค่ไหนกันนะ ไฟจราจรแปลกๆไปนะ สีแดงนั่นอยู่ด้านล่างและสีเขียวอยู่ด้านบน ข้อ 24 มีบางอย่างไม่ปกติในภาพนี้ มันคืออะไรกันนะ บอลใหญ่กว่าตะกร้า ไม่ว่าจะเล่นดีแค่ไหนมันก็ลงไปไม่ได้หรอก มีสุนัขตัวหนึ่งแตกต่างจากสุนัขตัวอื่น มันคือตัวไหนกัน ใช่แล้ว ตัวที่ปิดปากอยู่นั่นไง มีบางอย่างแปลกๆในภาพนี้ คุณหามันเจอไหม นั่นไงล่ะ ปกตินกพิราบไม่ว่ายน้ำท่ามกลางเป็ดหรอก หรือว่าตัวนั้นสำคัญกันนะ ในภาพนี้มีบางอย่างที่น่ากลัวมากๆเลย มันคืออะไรกันนะ มันมีงูอยู่ในขวดแตงกวาดองไงล่ะ นกแพนกวินตัวใดแตกต่างจากพี่น้องของมัน ฮ่าฮ่าเจอแล้วสองตัวนี้แตกต่างจากที่เหลือยังไงล่ะ มีคำสามคำซ่อนอยู่ในภาพนี้ คุณหาพวกมันทั้งหมดเจอไหม คำพวกนี้คือ frost ice และ snow เฮ้ยมีแอปเปิลลูกหนึ่งแตกต่างไปจากลูกที่เหลือ คุณหาเจอไหม ใช่แล้ว หนอนที่อาศัยอยู่ในแอปเปิลนี้ดูไม่เหมือนกับตัวอื่นไง ลองหาหลอดไฟที่แปลกกว่าดวงอื่นสิ ฮ่าไม่ง่ายเลยนะเนี่ย ผมรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติในภาพนี้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกัน แล้วคุณล่ะ ปฏิทินบอกว่าเป็นปี 2018 แต่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ มันเขียนว่าปี 2017 ล่ะ คุณเห็นรอยเท้าแปลกๆไหม ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเปลี่ยนเท้าไวมากเลยนะเนี่ย ผมแน่ใจว่าคุณมองเห็นรายละเอียดที่แปลกประหลาดในภาพนี้ได้ อุ๊ปส์เธอต้องรีบออกจากบ้านเกินไปแน่ๆ แมวเหล่านี้น่ารักเกินจะต้านไหว แต่ใจเย็นๆก่อน ไม่เช่นนั้นคุณจะหาแมวที่ไม่เหมือนเพื่อนไม่เจอแน่ๆ มันอยู่ตรงนั้นไงล่ะ ลองดูภาพนี้และพยายามหาว่ามีอะไรผิดปกติไป ป้ายราคาบางอันกลับหัว ภาพนี้ซ่อนคำสามคำเอาไว้ มันมีคำอะไรบ้าง Learn Write และ Taste ภาพนี้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร ฝนตกหนักมาก และผู้หญิงที่ใส่ชุดแดงก็ไม่มีร่มแต่ดูไม่เปียกเลย เด็กๆดูมีความสุขกันมาก แต่ผมรู้ว่ามันต้องจบลงไม่ดีแน่ๆ ทำไมกัน ถ้าเด็กคนนี้สไลด์ลงมา เขาต้องชนรั้วแน่ๆ คุณหาสิ่งผิดปกติ4อย่างในภาพนี้ได้ไหม เอาล่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดี ตกปลาที่ลานสเก็ตงั้นหรอ ปั่นจักรยานตรงนี้เนี่ยนะ ส่วนลูกของผู้หญิงคนนั้นเป็นแมวด้วย น่าตกใจจริงๆ นอกจากนี้ การสวมรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตแทนรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนั้นมีความเสี่ยง แถมไม่ดีต่อเท้าของคุณด้วย สำหรับคุณ ภาพนี้ดูโอเคหรอ กล้วยเป็นส่วนผสมที่แปลกสำหรับทำสตูนะ คุณหาวงกลมที่ไม่เข้าพวกได้ไหม นั่นไง มันเป็นตัว M แทนที่จะเป็น W คุณใส่ใจมากพอที่จะบอกว่ามีอะไรผิดปกติในภาพนี้ได้หรือเปล่า มีอะไรอยู่บนท้องฟ้าหรอ ถ้างั้นผมอยู่บนดาวอะไรเนี่ย มีบางอย่างหายไปในภาพนี้ มันคืออะไรกัน ไม่มีห่วงบาสเนี่ยนะ และจะชูดบาสใส่อะไรล่ะ
อ่านสิ่งที่เขียนในพีระมิดดังๆ คุณหาข้อผิดพลาดได้ไหม The ระหว่าง in และ hand ถูกเขียนสองครั้ง มีแมวตัวหนึ่งที่ต่างออกไปในภาพนี้เห็นไหม มันอาจจะชอบทำตามใจตัวเองนะ ลองหาเสือที่ซ่อนอยู่ในภาพนี้ อันนี้ยากแฮะ ที่คุณต้องมองหาไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นคำที่ซ่อนอยู่ในลายเสือ ภาพนี้มีบางอย่างหายไป รถบัสไม่มีกระจกมองข้างและที่ปัดน้ำฝน รูปนี้มีอะไรผิดปกติ มิถุนายนมีแค่ 30 วัน นอกจากนี้ยังไม่มี Space Bar บนแป้นพิมพ์ด้วย ตอนนี้คุณหาอมยิ้มในบรรดาไอศกรีมโคนพวกนี้ได้ไหม นี่ไง สีชมพู และน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะ ลองหาอะไรที่ไม่เข้าพวก อ่าฮะ ตัวอักษรตัวเดียวในบรรดาตัวเลขทั้งหมด ดูเหมือนหน้า แต่มีคำหนึ่งซ่อนอยู่ในนี้ คำที่ซ่อนอยู่คือ liar คุณหาเลขที่ไม่เข้าพวกได้ไหม เลข 7 นี่รู้วิธีทำตัวให้กลมกลืนนะ มีบางอย่างผิดปกติอย่างมากกับล็อกนี้ แต่อะไรล่ะ อะ ไม่มีรูกุญแจนี่ ดูสัตว์น่ารักเหล่านี้ที่กำลังเพลิดเพลินกับวันในฤดูร้อนที่อบอุ่นสิ แต่คุณหาผึ้งตัวจิ๋วในภาพได้ไหม มันอยู่ที่มุมขวาบน ดูภาพและพยายามหาว่ามีอะไรผิดปกติ ไม่มีที่หมุน แล้วเขาจะเติมน้ำได้ยังไง 7 วินาทีจะเพียงพอให้คุณหาเลขที่ไม่เข้าพวกได้ไหม ฉันเกือบจะพลาดเลข 8 ไปแล้ว แม้ว่ามันจะดูไม่มีอะไรเหมือนกับเลข 9 พวกนั้นเลยก็ตาม มีบางอย่างผิดปกติในภาพนี้ แต่อะไรล่ะ ผู้หญิงยืนหันหลังให้กระจก ภาพสะท้อนของเธอผิดสุดๆเลย มีใครบางคนซ่อนลูกฟุตบอลไว้ในฝูงหมีแพนด้าที่กระตือรือร้นพวกนี้ คุณมีเวลา 7 วินาทีในการหา ใช่เลย มองพลาดได้ง่ายมาก คุณหาความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ได้ไหม ดูรองเท้าแตะพวกนี้สิ ดูเหมือนว่าพวกมันจะเปลี่ยนที่กันได้อย่างน่าอัศจรรย์ เทศกาลวันหยุดใกล้เข้ามาแล้ว คุณหาการ์ดในกองถุงของขวัญได้ไหม คำใบ้สำหรับคุณมันเป็นสีแดง มันยากจริงๆที่จะสังเกตเห็นมาในที่ที่มีสีสันสดใสและลานตา ลองหาหัวใจท่ามกลางช้างแสนน่ารักพวกนี้สิ นี่ไง อยู่ข้างช้างสีชมพู ค้นหาบ้านที่แตกต่างจากที่เหลือ ใช่ นี่ไง บ้านหลังที่มีปล่องไฟ มาร์คซื้อคีย์บอร์ดใหม่ แต่คนขายหลอกเขาแล้วก็ให้ของปลอมกับเขา คุณหาข้อพิสูจน์ได้ไหม แป้นพิมพ์มีเลข8 2ปุ่ม แต่ไม่มีเลข9 มีคำ3คำที่ซ่อนอยู่ในสวน ลองหาดูทั้งหมดตามนี้เลย Bloom Garden และ Farm มีข้อผิดพลาดในภาพ พยายามหามันให้เจอนะ ฉันสงสัยจังว่าพวกเขาเปิดประตูนั้นได้ยังไง หนูซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งท่ามกลางเห็ดเหล่านี้ คุณมองเห็นไหม มันเลือกซ่อนอยู่หลังหนึ่งในเห็ดที่ใหญ่ที่สุด ภาพนี้ดูเหมือนโอเค แต่ฉันรู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดอยู่ คุณหาเจอไหม แมลงปอมี4ปีกไม่ใช่2